พี่น้องเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า ตัดภาพมาทางนี้พี้ กินปิกินปิอยู่เนาะ เอาน้องกินนม พี่น้องเอ้ย โอ้ย ลูกสาวข่อย เบิ่งน้องแทนพ่อแทนแม่ก็ได้แล้ว พ่อกำลังสิลงขนข้าวขนน้ำ มื้อนี้คนสิมาปั่นข้าวให้แล้วมื้อนี้น้องนิวเอ้ย มาปั่นข้าวใหม่ เอาข้าวใหม่ไปสีกินแล้วบัดนี้เนาะ
โอ้ย โดย
กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าอยู่ในและก็ต่างประเทศ ก็ยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวบุญ สาละวันเนาะพี่น้องเนาะ พ่อลูกอ่อน พร้อมกับน้องนิวเนาะ ตื่นมามันกะมาคั่วเอาน้องโลดนี่ แม่ไปอาบน้ำอยู่ สบายดีป้าลุงลูกหลานแล้ว
โดย สบายดีเด้อ
โดย พี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อน้องวินเนอร์
สบายดีเด้อน้องวินเนอร์ กำลังกินนมอยู่ น้องวินเนอร์ก็ได้ พี่น้องเอ้ย <laughs> มาลูก หน้าเพิ่นจะเปลี่ยนขึ้นแต่ละมื้อได้พี่น้องเอ้ยเนาะ หน้าแดงโฮน ลูกชายพ่อ มาลูก หน้าแดงโฮนบ่ลูกละ เอาแนว
เพิ่นให้กิน
น้องเปลี่ยนไปอยู่บ่ลูก หน้าเปลี่ยนกว่าเก่าบ่
ตะกี้น้องโตน้อยน้อยเลย แต่น้องใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นแล้ว
อ้วนขึ้น อ้วนขึ้น
<laughs> เดี๋ยว
อ้วนขึ้นเมื่อกี้แล้วบาด
เอ้า คนก็เป็นตุ้ยบ่เอาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่หล่อได้เนาะ น้องวินเนอร์
น้องวินเนอร์หาผู้สาวบ่ได้เด้
<laughs> เหลือก็ยังมันมัดผมอยู่พี่น้องเอ้ย อากาศ สวยหน้า อาบน้ำแล้วเนาะ
โดย
ยังมันมัดผมมัดหางซ้ำ ส่วนพ่อก็จักหน่อยสิลงไปมัดเข่าตื่มพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็แดดซ้ำเนาะ ปัดตอนยังบ่แลงบัดว่าฝนตก โอ้ยเนาะ ขนเข่าพบฝนเมื่อวานนี่ก็กับน้องนิวเนาะ ก็หลายผู้หลายคนก็ทักคอมเมนต์เข้ามาอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ว่างๆก็พาน้องนิวไปเที่ยวนี่เด้อว่าซั่นเนาะ ก็ยังสิพาไปอยู่พี่น้องเอ้ย น้องนิวก็เนาะ หลังจากแล้วเวียกแล้วงานก่อนนะลูกเนาะ ปั่นข้าวปั่นน้ำ
เกี่ยวข้าวแล้ว ประมาณปั่นข้าวแล้ว แล้วก็อีก
โดย
ประมาณ บ่ายโมงแล้วก็ไป
โดยพาน้องนิวไป หาเล่นก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วเวียกแล้วงานพุ่นแหละเนาะพังเบิงพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้องวินเนอร์บ่ได้ไป แบบนี้
โดย
น้องวินเนอร์ยังบ่ใหญ่
น้องเนยยังบ่ใหญ่
วินเนอร์ถ้าไปกับแม่อิมเด้อ
โดยลูก
โดย
กินอย่างเดียวพี่น้องบ่สนหยังเลยนี่
ตาตึงเจอูเลยแบบ
โดย ก่อนจะไป เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เติมกำลังใจก่อนบ่บุญกับพี่น้องเอ้ย ทั้งลูกชายลูกสาว ใช่กินหรือบ่เนี่ย มีดแล้วบาดนี่ มีดแล้วบาดนี่เฮ้ย เห็นนะเนี่ย เนี่ย มีดแล้วบาดนี่เฮ้ยเนี่ย มันขี้ยุงแท้ลูก มันขี้ยุงปลาลุงบางแท้ มา โถ่ ขี้ยุงกับปลาลุงบางแท้
ได้ว่าพี่บ่าว คือบริยินเสียงปากเรา
หาได้มันฮ้อน เราอิ่มแล้วบ่ น้องกินว่าน้องอิ่มจักอ่ะ เอาผ้าก่อนลูกเอาผ้าก่อน
เอาดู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 อันนี้อ่ะ
แมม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 
สันบึนบึนเสลอแบบนี้
ตีเด้เนาะ ตีคนหน่อยเด้เนาะ ตีคนหน่อยเด้เนาะ
ตีมาหน่อยดิตีมาหน่อยดิ มาหน่อยดิ มาหน่อย
ตีมาหน่อยเด้
ดินุ่มมิดเลย
ตีมาหน่อยเด้ บ่
ดินุ่มกุนมิดเลย ดินุ่มละมิดเลิศนะ ทำต้นเนี่ยทำต้นไปสอบไทย
<laughs> นอนเลย โดยน้องนอนกินนมแล้วก็นอน
เพราะว่าเมื่อคืนมีเพื่อนไปนอนเด้
นอน กลางคืนเพิ่นก็นอนยากอยู่พี่น้องเอ้ย ปลุกพ่อสองสามเทื่อปลุกแม่ตลอด นอนแล้วบ่ลูก โอ้มันคือลมห่วยๆแต่เด้มื้อนี้เนาะ ลมห่วยๆแล้วมื้อนี้น้องวินเนอร์ นอนเย็นสบายแล้ววินเนอร์ค่อย ไปพอลงไปหาไป มัดเข่าตื่นมาลูกเด้อ หามัดเข่าเอาคนเข่าขึ้นมาอีกก่อน
เลย เล
ถอยรถปั่นพนปั่นจะได้ปั่นบาทเดียวเลย
ย เลยพ่อบุญ
เลย
เลย
มาลุ้นน้ำกันพี่น้องว่าเขาจะได้จักสอบเนาะปั่นรอบแรก
เลย
มาลุ้นน้ำกันพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปจ้ะ พอไปเวียกก่อนนะลูก ไปเวียกก่อนเด้อ เบิ่งน้องถ่าเด้อ โดยพี่น้องเอ้ย มาละพี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกสาว ตากแดดมาหาพ่ออีกแล้ว กำลังมัดเข่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ มัดเข่าเตรียมเพิ่นสิมาปั่นให้ สบายดีน้องนิว
สบายดี
มายังลูกนะ สบมือ
สบมือ
ซื้อสบมือไว้พ่อบ่
เลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย มาบอล พอซื้อสบมือมามื้อก่อนเลย จักปาใสพี่น้องเอ้ย ลืมบ่อนไว้ ลูกสาวเห็นพ่อบ่ได้ใส่สบมือ ซื้อสบมือมาให้บ่ลูก
เลย
ไผบอกให้ซื้อมาให้ แม่บ่ ใส่พอบ้างพอดีบ่ เจ้าสีเหลืองบ่ ไปซื้อเองบ่ลูก เฮ้ย ยัดเข้าเบิ่ง ให้สีเหลืองอีก เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ลูกเอ้ย เพิ่งเขานี่ตัวนี้ <laughs> ดึงตัวนี้ เออ เท่ป่ะเนี่ย ฮึบ ปึ๊บ แหม เลยลงมา ฮึบ ฮึบ โอเค ขอบใจลูกหล่ะ สู้ใส่เสื้อแขนยาวลูกยันดำเด้ ฮะ นี่ยันดำบ่ ใช้สึกข้างอยู่บ่ บ่แม่น เอาไป นี่ เออ อึบ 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 ดึงอีก อึบ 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 ใส่หอมเนี่ย หอมเนี่ย <laughs> ลูกสาวพ่อ ฮะ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังมัดเข่าอยู่ เมื่อวานนี่คนบ่เบิดเนาะ เมื่อวานนี่ค่ำก่อน พี่น้องเอ้ย ค่ำก่อนซ้ำมื้อนี้ เมื่อวานนี่ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ มัดเข่าพี่น้องเอ้ย <laughs> มัดเข่าตากแดด ตากลม พี่น้องเอ้ย ยังบ่หลาย ยังไฮ่หนึ่งเนาะ อันนี้ก็ไฮ่นั่น สองไฮ่
ตอนนี้ได้สุดมือ
อันนี้สุดมืองามบ่
อันนี้สีเหลืองลายดอกไม้
ลายดอกไม้ พี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อกะสิประมาณนี้เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อย่าพาเบื่อ อย่าเพิ่งรำคาญกันเนาะน้องนิว
โดย
อย่าพาเบื่อน้องนิวเด้อ
พ่อบุญก็ยังบ่ได้ไปถ่ายคลิปซะเลย พ่อบุญคาน้อง แล้วก็พ่อบุญก็บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อ ถ่ายคลิปใหม่ให้ป้าลุงเบิ่งเลย ป้าลุงอย่าพาเบื่อน้องนิวเด้อ
โดย เป็นกำลังใจน้องนิวก่อนเด้อเนาะ
โดย
<laughs> กำลังขนข้าวขึ้นไปปั่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โดย เอาซะเนาะ ขออนุญาตมัดข้าวมัดน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ นี่แหละบรรยากาศตอนสวยๆ น้องนิวก็ลงมาคุบข้าวซอยพ่ออีกแล้ว เฮ้ย พี่น้องเอ้ย ลูกสาวกะเนาะ เห็นพ่อเฮ็ดใส่ก็เฮ็ดนำ บ่อยากให้เพิ่นเฮ็ดหลายพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นอยู่ฮ่มแน่เนาะ โดย โดย พี่น้องเอ้ย เอ้า ล้มเด้อ <laughs> นี่แหละชีวิตชาวไร่ชาวนาพี่น้องเอ้ย กะสิประมาณนี้เนาะ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเด้อ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา จ้ำปลาแดก ใส่มะขามส้ม ปาโธ่ ขึ้นแต่เรียก ขึ้นแต่เกี่ยวข้าวเมื่อยๆ เนาะพี่น้องเอ้ย โดย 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 <laughs> คัก เอา โอเค สาพี่น้องเนาะ ขอสิได้ขออนุญาตโจะส่ำนี้ก่อนเนาะ อัดคลิปพี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวจั่งว่ากันว่าเพิ่นสิมาปั่นข้าวจักโมงเนาะ มาลุ้นกันว่ามื้อนี้สิได้จักสอบพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เกี่ยวมาแต่พู้น ลงมาฮอดหลุมนี่แล้วก็แถวนั้นเนาะ สิได้จักสอบจักสิบว่ากัน มาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย โดย ลมแฮงเลยพี่น้องเอ้ย ลมแฮงคักปานหยัง ส่วนลูกสาวก็ไปโฮมแล้ว
มาแล้ว มาฮอดเฮือนแล้วบัดนี้เนาะ ใส่ไปเลยพ่อบุญ มาฮอดเฮือนแล้วเด้อบาดนี้ ป้าลุงเอ้ย ย่างตามหลังพ่อบุญ มาฮอดเฮือนเลย ไปเลย ใส่ไปได้บ่พ่อบุญ ใช้ไปได้บ่
โอ้ ว้ายังนี่ โอ้ ฮ้อนหลาย โอ้ ฮ้อนพิลึกพิโล ไหว
โดย
พี่น้องเอ้ย เมื่อยแห้ง โอ้ย โอ้ย หิวข้าว โดย โดย <laughs> เป็นยังลูก ฮะ
พ่อเป็นยังอ่ะ
พอเมื่อย
<laughs> เลย พ่อบุญมาพ่อบุญเมื่อยเชย
หิวน้ำเขาหิวน้ำ
โอเคเดี๋ยวน้องเนื้อเมื่อเอาน้ำให้เลย
เลย ฮ่าพี่น้อยตัดภาพมาบรรยากาศ มามัดเข่าต่อ ในช่วงเวลาบ่ายๆ เฮ้อพี่น้อย <laughs> ทางปะเฒ่ากำลังมัดอยู่ วันนี้มีซีมล่มได้พี่น้องวันนี้ล่มปล่อยๆลมแบบ คือจิแมนลมหนาวหรือว่าใดพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากลอยกระทงเมื่อคืนนี้โอ้ยเนาะ บ่ได้ไปนำหมู่ซ้ำพี่น้องเอ้ยเห็นแต่ในคลิปว่าเนาะ คนหลายอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยบ่ได้ไปซ้ำน้องนิวก็อยากไปอยู่พี่น้องเอ้ย ทางพ่อแขกกำลังมัดเข่ามัดน้ำฝนก็กำลังสิมาจากโผพี่น้องเอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนซ้ำเนาะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาบ่ายๆโมงเนาะ กำลังย้ายงัว มากินน้ำ พี่น้องเอ้ย เลย เราจะไปมัดต่อ คนแล้วเมื่อกี้นี้เนาะทางลุงจันทร์กับปารัดเป็นมาคนซอย ก็ยังอีกไฮนี่สองไฮสามไฮ สี่ไฮเนาะ คนบนี้แล้วก็ทางรถปั่นเพิ่นว่าจะมาปั่นให้หรือว่าได้พี่น้องก็ยังถ่าอยู่ แต่ยังบ่เห็นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่มาอยู่ว่าซั่น สิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาซะเนาะพี่น้องเอ้ย รอชมนำกันว่าจะได้จักสอบจักสอบนะจะคู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย กระติกน้ำเนาะ เซน้ำเย็น ตู้เย็นโซนโตพี่น้องเอ้ย <laughs> ธรรมศาสตร์ ลมห้วยห้วยพี่น้องเอ้ยเนาะ เย็นดี ฮะโอเคเนาะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะบรรยากาศ อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ยคือเก่าคือเดิมเด้อเนาะพี่น้องเนาะ จังไดก็ เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออย่าพาเบื่อหรือว่ารำคาญกันหรือว่าคลิปเดิมๆให้ลงให้พี่น้องเบิ่งกันได้เนาะ โดย หาไปก่อนคลิปนี้พี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อขอกล่าวคำว่า สบายดีเบิดสุขุสู่คนเนาะ